ำไมไม่รู้เยอะแยะเอาครับได้แล้ว นี่ฟูฟู โอ้โหโคตรเท่ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับหมัดปาร์ตี้มาแล้วนะครับ เห็นหลายช่องเขาบอกว่าฟรีนะครับฟรีตรงไหนนะครับผมไม่ได้ฟรีนะครับก็สุ่มนะครับในตู้นะครับบอกเลยว่าสะสมโทเค็นนะครับหรือว่าเหรียญ5เหรียญนะครับได้หมัดนะครับผมบอกเลยว่า นี่โคตรเท่เดี๋ยวเปิดเสียงให้ทุกคนนะครับไอเสียงมันฟุบฟุบอย่างเงี้ยไอ้สู้สู้เงี้ยโคตรเท่เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ125แล้วก็ สุ่มนะฮะมี skin รถอยู่ในนี้ด้วยนะครับนี่ skin รถคอปบ้านะครับมีไฟข้างหลังด้วยทุกคนนี่ นะครับเท่ๆแล้วก็ทรงผมนะครับ โอเค แล้วก็รางวัลตามนี้นะครับผมโอเค100เพชรแรกได้แน่นอนนะครับแต่เราไปเปลี่ยนตัวละครกันก่อนนะครับเดี๋ยว เขาอาจจะแบบเฮ้ย ตัวละครนี่อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ โอเค100เพชรแรกมันได้อยู่ละทุกคนผมการันตี เห็นไหมผมบอกแล้ว100เพชรแรกได้อยู่แล้วโอเค ได้ละเห็นไหมชุบไป เฮ้ยได้รถละ เฮ้ยออกง่ายจังรถอะ โอเค ออกง่ายจังอะครับทุกคนรถอะส่งก่อน ส่งก่อนครับส่งก่อน อันนี้ก็เลือกไปครับ โอเคเฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอทุกคน ผมไม่ใช่แล้ว ได้มา2อันแล้วเนี่ยทุกคน200โง่ท่าทางไม่เอามีแล้ว มีแล้วจาน ไป 2,700 ดูว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับเห็นเขาบอกว่าหมด 3,000 นะครับไม่อยากเติมเลยนะเนี่ย 3,000 จริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย GM เฮ้ย เอาจริงดิไป เอาจริงดิ GM มาหน่อยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะอ๋อ ไปครับ เหรียญ ต้องการแค่เหรียญ GM แน่ เหรียญครับเหรียญ เหรียญด่วนๆสวย สวย ได้มากี่เหรียญละ3ละทุกคน3ละ อ่ะ เลือกทั้งหมดครับปึ๊บปึ๊บไป เหรียญเธอรถเอามาทำไมอีก โอ้โห GM นะ ไป เหรียญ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  ฮัลโหลเหรียญครับเหรียญครับ เหรียญ เหรียญเถอะเหรียญเถอะโอ้สกิดปืน ทำไมเยอะแยะไม่เอา ไปเหรียญ โอ้โห GM เหรียญดีครับเหรียญดีครับ ขอเหรียญหน่อยครับ ไปเหรียญ นะฮะเริ่มละเริ่มละทุกคนเริ่มละ เริ่มละเริ่มเกลือนะครับ ปุ๊บ เลยอีกแล้วมา ว่าแล้วนะครับเฮ้ย เกลือจังเล่าเดี๋ยวผมจะกดแบบ400ติดนะครับเดี๋ยวดู โอเค400ติดได้เว้ยเฮ้ย อันสุดท้ายนี่แหละทุกคน <laughs> ขอแลกก่อนแล้วกันนะครับ ไป อุ้ยทำไมไม่ได้ซะล่ะเจมเอ้ยทำไมไม่ได้เหรล่ะ อุ้ย ขอเถอะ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 เจมอ่ะ อันสุดท้ายแล้วเนี่ยเจม ลุก อุ้ย100สุดท้ายไป อุ้ย อ่ะอีก100หนึ่ง อุ้ยไม่มาทุกคนเฮ้ย มาเถอะโอ้โหไม่มาครับอ่ะ มาเถอะอุ้ยไม่มาครับอันสุดท้ายเนี่ยยากยากผมบอกเลย ยากยากอันเนี้ย ผมไม่รู้ว่า 1,000 ผมจะพอหรือเปล่าอ่ะขอเถอะขอพอเถอะ ไม่ต้องได้เติมอ่ะทุกคนไป ไป เฮ้ยได้ปะวะเฮ้ยยัง <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้วเจม ว่าแล้วเจมว่าแล้ว ว่าแล้วเจมว่าแล้วว่าแล้วอันสุดท้ายนี่แหละยากจุ๊บเฮ้ย ไม่มาจริงดิ เจมเกินไปนะเกินไปนะ เกินไปนะครับ 2,700 ตอนนี้หมดไปละ 2,000 นะครับ หมดไปละ 2,000 นะครับ อ่ะ ผมต้องไปต่อใช่ไหมเนี่ย700อุ้ย เลย โอ้โหนึกว่าได้แล้วเนี่ย ไปอีกสัก100ครับ โอ้โหหมดสิ้นกันที มาเธอเหรียญเรียบร้อย เรียบร้อย ทุกคน โอ้โห skin รถออกโคตรเยอะเลยผมบอกให้ ส่งโอ้ยส่งดิส่งไป ส่งไปให้หมดเนี่ย ส่งไปให้หมดเนี่ยอ่ะ ส่งไปรถมาได้ทำไมไม่รู้เยอะแยะเอาครับได้แล้ว นี่ฟูฟู โอ้โหโคตรเท่ โอ้โหได้มาแล้วทุกคนเอ้ยกว่าจะได้นะครับ 2,300 นะครับน่าจะการันตีอยู่แถวๆนี้แหละโอเค นี่ครับมีด เหรียญ ล่ม เอามาให้หมด บัตรนะครับประมาณนี้นะครับที่เหลือก็สุ่มนี้เลย อ้าวได้เลยเหรอครับเนี่ย ของจริงนะครับสวยครับ ไม่เปิดไม่เปิด แล้วก็299โหไม่พอนะครับอยากได้ชุดนี้อ่ะต้องเติมอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับผมหลักๆนะครับก็ หมัดปาร์ตี้นะครับสวยเลยทีเดียวนะครับก็ใครไม่สุ่มผมสุ่มไปละ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เท่นะครับ เอาเป็นกล้ามทองเนาะ เดี๋ยวหลายคนบอกเฮ้ยไม่โชว์เลยพี่อย่างเงี้ย โชว์ <coughs> การพาหนะนะครับก็ skin รถนะครับนี่ตามนี้นะครับผมแล้วก็ หมัดนะครับ เดี๋ยวขอเอาคาตานะออกก่อนแล้วกันนะครับ นี่โอ้โหโคตรเท่มีกี่หมัดเนี่ยตอนเนี้ย หมัดแรก็คือหมัดจิงจางนะครับนี่แรสุดนะครับ หมัดจิงจางนะครับนี่ออกก่อนนะครับปุ๊บ แล้วก็ขอใส่เป็นคาตานะเดิมแล้วกันนะครับ อ้าวคาตานะผมหายนี่ โอเคไม่ถือ แล้วก็เป็นหมัดใช่ไหมครับ เอาหมัดหาย ไม่หมัดมันไม่ใส่ให้เลยอะครับทุกคน นี่ สวย นี่เลยนะครับหน้าล็อบบี้เดี๋ยวเราไปยืนหน้าตรงนี้ให้ดูนะครับ <coughs> ผมบอกเลยว่าโคตรเท่ นี่ โอ้อย่างเท่นะครับผมบอกเลยว่าอย่างจ้าบนี่ครับ โอ้โหเข้ามากเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอดถือว่าทำมาแบบโอเคเลยนะ อ๋อสวยครับผมสวยครับไม่เลอะเทอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองวิ่งดูนะครับที่จะตายนี่แหละ ผมสุ่มนานมากเลยนะคลิปเนี้ยนะครับโอ้โห บอกเลยว่าใช้เวลานะครับ 2,300 ทุกคนนะครับใครมีหมดเยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ใครเกลือกว่านี้นั่นแหละนะครับ ไม่ได้เติมเพิ่มนะโชคดีหน่อยนะครับมีเพชรเท่านี้ก็ใช้เท่านี้นะครับผม 2,300 นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคน นี่มันเป็นหมัดนะผมต้องจัดชุดผมไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ชุดผมใส่อยู่แล้วนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับหมัดเนาะ เสียงก็ประมาณนี้ เท่อยู่เท่อยู่สวยอยู่ครับ โอ้โหชอบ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 ตรงมันสีแดงเนี่ยครับทุกคน110 110โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับหมัดปาร์ตี้ 2,300 นะครับผมลองไปสุ่มกันดูนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมบ๊ายบายและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับปิ้ว
Open eye.